สวัสดีครับสุยาเจเมอร์นะฮะวันตอนนี้เราอยู่กับ
กูไปหลบ
เออเราอยู่กับเจเพกเมอร์นะฮะโอเคนะเราเจเพกเมอร์นะฮะ ตอนนี้เราอยู่กับไวลิสกายนะฮะ ซึ่งเราก็อยู่กับ กูเห็นมานานแล้วไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์
บังอาจทำแกะกู้บังอาจทำแกะกู้วันนี้แหละที่เบ็ดกูมาทั้ง
มึงไม่จบกับ part หนึ่งใช่ไหมไอ้สัตว์มึงไม่จบกับ part หนึ่งใช่ไหม
ข้าใช้ขวาน
ตอนนี้นะเรามาอยู่กับรายการเจสัน on tour นะฮะวันนี้เราจะมา on tour บ้านเขานะฮะ โอ้ช่างเป็นบ้านที่สวยงามจริง
มึงอยู่ไหน มึงอยู่ไหน
กูไม่บอก <laughs> ช่างเป็นบ้านที่สวยงามจริง บ้านมึงเฮียมากสัตว์
กูอยู่นี่
โอ้ตอนนี้อยู่บ้านนนเกียร์นะฮะกับพี่ทันนะพี่ทันสงบสติอารมณ์ได้ยังอะ
อ๋อชาติที่แล้วนะ ชาติที่แล้วก็ยังไม่เสร็จนะนะ
สัตว์ เออกูไปก็ได้วะไอ้สัตว์
ไหน
แต่จะจำไว้นะไว้อะไรกับเกย์นะเกย์ที่ไม่ยอมโตเสียอารมณ์โอ้ช่างมันบ้านที่ใหญ่จริงๆ ใหญ่หรือสูงเว้ย
ช่างเป็นบ้านที่ใหญ่จริงๆเออข้ามีเอ่อ pickaxe ซิกท็อตเออข้าจะขุดกระจกแล้วนะเพลง
กูอยู่บ้านนั้นหรือเปล่า <laughs> มึงไม่เคยถามกู
อยู่บ้าน
โอ้ช่างมัน พีระมิดที่ใหญ่จริงๆ
ไอ้เหี้ยวางน้ำได้
สัตว์ มึงสตันคลิปกู โอ้ย
อุ้ยเอ้ยมึงอยู่ไหน
นี่คือหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ที่แสนสวยงาม สวยงาม อะไรวะ
สวยงามอะ
อึ๊ะแป๊บนึงขอตันแป๊บ วิ่งเฮียหมู่บ้านนนเกียนข้าเจอโบราณสถานของแท้แล้วข้าจะไม่ไปไหนอีกแล้วแป๊บนึงขอรับ ที พี เอ ก่อน ที่นี่
ไหน
เนี่ยแหละโบราณสถานสถานของแท้ มันต้องผุพังอย่างนี้
อ๋อพี่เคยเห็นแล้ว
มันต้องผุพังอย่างนี้ ใช่ไหม ที่อะไรวะ ช่างแม่ง อืมโอเคเรามาถ่ายรูปโบราณสถานให้มันเต็มที่นะ โอเค แชะโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่าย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 
อ่าถ่ายอะไรแชะ เหี้ย
เหมือนกูเป็นพม่ามาเผาประเทศไทย
บ้านนี้บ้านใครมันน่าอยู่จริงๆจริงๆอ่ะ โอ้ เชื่อ อ่ะแล้วกูจะออกไงวะเนี่ย สัตว์ นี่สินะที่เขาเรียกว่า พี วี พี หมู ช่างเป็นหลังคาที่สูงจริง
อ๋อ